ท่านเคยเจอไหมครับ อาการหลังจากที่วัวผสมเสร็จผ่านไปไม่กี่วัน ห้า วัน สิบ วัน หรือไม่กี่วันก็ดีเนี่ยนะครับนั้นมากลับสัดอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านคิดว่ามันเกิดจากอะไร ในคลิปนี้จะมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับผมอันไร่นาฟาร์มครับ หลายท่านนะครับอาจจะเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับ ที่ว่า ผสมไปแล้วผสมตัวผสมตัวหรือว่าผสมหลอดก็ดีนะครับวัวเป็นสัดปุ๊บจับทำการผสมเรียบร้อยนะครับ ผ่านไปอีกไม่กี่วันอ้าวดันขึ้นเป็นสัดอีกสักครั้งนะครับ สาเหตุที่มันเกิดขึ้นนะครับทำให้เรานะครับต้องเสียเวลาไปอีกรอบหนึ่งซึ่งถ้าอาการแบบนี้นะครับเปอร์เซ็นต์ในการผสมติดเนี่ยก็คือน้อยมากถึงนอกมากที่สุดนะครับถึงเป็นศูนย์เลยนะครับ คือว่ามันเป็นอาการที่ว่าเขาเรียกว่าอาการนะครับอาการที่วัวเป็นสัดแล้วไข่ไม่ตกนะครับ นี่ อาการแบบนี้นะครับเมื่อการที่เป็นสัดแล้วไข่ไม่ตก <laughs> แน่นอนครับว่าเมื่อไข่ไม่ตกนะครับอสุจินะครับหรือว่าสเปิร์มที่เราฉีดไปผสมแล้วเนี่ยนะครับกับไข่นะครับมันไม่เจอกันผ่านไปไม่กี่ชั่วโมงนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงหรือว่าไม่เกินสามสิบหกชั่วโมงเลยนะครับอสุจิก็จะตายนะเมื่อตายตายแต่นะครับไข่กับอสุจิไม่มาเจอกันมันก็เรียบร้อยนะครับไม่เกิดการผสมเมื่อไม่เกิดการผสมก็ไม่ติดนะครับทีนี้เมื่อมันเห็นเกิดเกิดการแบบนี้นะครับแน่นอนแหละครับก็คือผลผสมไม่ติดเนาะก็คือโอกาสน้อยมากที่จะติดดังนั้น วิธีการนะครับวิธีการแก้ไขเบื้องต้นก็คือถ้าเขาเป็นสัดรอบใหม่นะถ้าเขาเป็นสัดปุ๊บรอบใหม่ปุ๊บนะครับก็คือผสมนะครับก็คือผสมใหม่ก็มีโอกาสติดแต่นะครับแต่มีบางตัวครับมีบางตัวปุ๊บเป็นสัดอีกรอบหนึ่งแต่นั้นไม่เป็นสัดอีกเลยนะครับแล้วทีนี้ก็เราก็ผ่านเราก็ใจเย็นไปว่าเอ้ยมันติดแล้วมันติดแล้วสินะก็ผ่านก็คือใจเย็นไปเมื่อคิดในใจว่าเอ้ยมันติดแล้วมันติดแล้วนะครับมันก็คืออาการแบบนี้มันก็จะทำให้เราเสียเวลานะนี่คือเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นจริงครับซึ่งลักษณะแบบนี้นะครับมันเป็นกรณีที่เมื่อไข่ไม่ตกแล้วนะครับมันก็จะทำให้เกิดโอกาสที่จะเกิดซีสน้ำนะครับซีสน้ำเกิดขึ้นในรังไข่ดังนั้นถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับมันก็จะไม่ยอมกลับสัดสักทีบอกเลยว่ามันจะไม่กลับสัดเลยนะครับถ้ามันเกินซีสอย่างเงี้ยนะครับเป็นซีสหรือว่าหรือว่า ซี แอล ค้างพวกนี้นะครับมันก็จะไม่มีการกลับสัด นะฮะดังนั้นวิธีการแก้ไขก็ไปตามหมอนะครับ <laughs> ตามหมอใกล้บ้านของคุณมาแก้ไขนะครับส่วนใครจะแก้ไขยังไงก็ค่อยทักมาถามผมแล้วกันนะแต่ว่าสาเหตุก็คือว่ามันนะครับเป็นเรื่องของเป็นกลายเป็นว่าไข่ไม่ตกนะครับบางทีก็กลายเป็นซีสน้ำเป็น ซี แอล ค้างไปอย่างเงี้ยนะครับแต่ทีนี้นะครับมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับมันสามารถแก้ไขได้แต่นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราควรตรวจท้องก่อนเนาะก่อนที่จะนะครับไปฉีดยาตัวนี้นะครับเพราะว่ามันอาจจะเกิดผลเสียหายทีหลังแต่มันมีไม่กี่ตัวหรอกครับที่มันเกิดลักษณะแบบนี้นะครับส่วนมากแล้วก็คือถ้าไม่ติดมันก็จะเป็นสัดรอบหน้ามันก็จะเป็นสัดอีกแต่ถ้าตัวไหนที่ผสมไม่ติดนะครับห้าวันสิบวันก็เป็นสัดใหม่อย่างเงี้ยนะครับมันก็เป็นเรื่องของธรรมชาติปกติซึ่งวัวแต่ละตัวมันมีความสมบูรณ์พันธุ์ไม่ไม่เหมือนกันนะครับท่านก็ควรที่จะบำรุงให้วัวสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์อย่างที่ผมบอกถ้า วัวท่านไม่เป็นสัดท่านก็บำรุงก่อนเด้ออาจจะบำรุงด้วยหัวอาหารบำรุงด้วย พรีมิกบำรุงด้วยอื่นๆอะไรก็ดีฉีดด้วย เอ ดี สาม อี อีซิลีเนียมให้ครบทั้งหมดก่อนนะครับถ้าครบทั้งกระบวนการทั้งหมดแล้วท่านไม่เป็นสัดท่านค่อยทำการเหนี่ยวนำอย่างที่ผมบอกนะครับหรือบางท่านอาจจะฉีดพวก พี จี พี จี พี หรือว่าฮอร์โมนกระตุ้นก็แล้วแต่นะการฉีดฮอร์โมนกระตุ้นแล้วแต่นะพวกนี้นะครับการฉีดฮอร์โมนกระตุ้นมันมีข้อดีก็คือว่าบางตัวนะครับมันก็จะช่วยให้นะครับวัวกลับสัดแต่บางตัวกลับสัดแล้วผสมไม่ติดก็มีแต่บางตัวนะครับก็ติดก็มีนะครับมันแล้วแต่ตัวจริงๆนะครับบอกไม่ได้ว่ามันจะติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมันต้องค่อยๆแก้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวโอ้ยบ่ติดรอบสองรอบบางทีมันมีปัญหานะครับเรื่องแบบนี้มันคือปัญหาถ้ามีปัญหาแล้วเรานะครับแก้ไม่เป็นเราก็ต้องตามหมอถ้าตาม หมอนะครับหมออาจจะคิดค่าแรงค่ายาอะไรก็ว่าไปแต่ถ้าท่านสามารถแก้ไขเองได้ท่านก็ต้องทดลองดังนั้นเป้าหมายของการทำคลิปของผมตอนนี้นะครับก็คือว่าผมอยากให้นะครับเกษตรกรนะครับผู้เลี้ยงวัวนะครับมีความรู้มีองค์ความรู้ในการเลี้ยงวัวเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวมีความรู้แล้วเอาไปใช้จะไม่ต้องเก่งทางการทำสัตวแพทย์หรอกครับแค่ท่านให้ดูแลฟาร์มของตัวเองได้ผมว่าก็สุดยอดแล้วครับแค่ท่านดูแลรักษาวัวเก็บเบื้องต้นนะเบื้องต้นมันก็ถือว่าโอเคแล้วแหละถ้าเคสผ่าตัดอะไรก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่หมอไปซะนะครับเพราะว่าถ้าเยอะเกินกว่านั้นนะถ้าเกินพวกผ่าตรงผ่าตัดถ้าไม่ใช้หมอเดี๋ยวหมอตกงาน <laughs> ก็นั่นแหละครับก็เป็นเรื่องของสโคปงานเนาะ เรานะครับเราก็ควรเรียนรู้ไว้นะครับดังนั้นเป้าหมายที่ผมบอกนะครับผมอยากให้เกษตรกรไทยมีความรู้เพื่อที่ว่าถ้ามีความรู้แล้วองค์ความรู้ที่เกิดขึ้นในอนาคตนะครับมันจะพัฒนาวงการวัวของเราและก็นะครับมันจะพัฒนาหลายๆอย่างในเรื่องของสุขภาพวัวหรืออะไรอื่นๆก็ดีเมื่อพัฒนาสุขภาพวัวดีแล้วคนเฮามันก็จะมีความคิดพัฒนาต่อไปอีกเอ้ยข่อยเลี้ยงปริมาณน้อยซะได้ซะมีข่อยเลี้ยงผ่านแล้วรอดแล้วนะครับถ้าเลี้ยงหลายขึ้นมันก็สิไปได้ไกลจริงๆนะนะมันเป็นเรื่องขององค์ความรู้เพื่อที่จะพัฒนาเกษตรกรบ้านเราเนาะอันนั้นก็มาสรุปว่าการที่นะครับวัวท่านนะครับวัวท่านผสมไม่ติดนะครับแล้วนั้นเป็นสัดอีกรอบนึงภายในห้าวันสิบวันเนี่ยนะครับเรียกว่าไข่ไม่ตกเนาะถ้าไข่ไม่ตกนะครับมันก็ผสมไม่ติดวิธีการแก้ไขก็มันมีวิธีการแก้ไขก็ทักมาแล้วกันสำหรับใครที่มีอาการนี้แต่ถ้าไข่ผสมไม่ติดก็ เป็นอีกเรื่องนึงเนาะมันอาจจะต้องกลับสัดแล้วก็ผสมใหม่แค่นี้นะครับมันไม่มีอะไรมากนะแต่ก็ต้องใช้เวลานิดนึงหรือถ้าใครอยู่พื้นที่ใกล้เคียงก็เรียกใช้บริการผมได้นะ <laughs> เดี๋ยวไปใช้บริการผมอยู่ที่เขาสวนกวางขอนแก่นนะถ้าอยู่ในบริเวณเนี้ยนะครับถ้ามันไม่ยากจนเกินไปผมก็จะแนะนำว่าเอ้ยใช้ตัวนี้แหละใช้ได้ผลเนาะสำหรับคลิปนี้ก็มาแบ่งปันประสบการณ์มาเล่าให้ฟังประมาณนี้คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับกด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  <laughs> อ่ะคนละหนึ่งไลค์นะครับไม่เหลือบากกว่าแรงขอกดคนละโปรเลยนะเอาเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้ก็มีมาฝากกันเพียงเท่านี้มีประโยชน์หลายได้อย่าลืมกด <laughs> อย่าลืมกดกดด้วยครับ <laughs> คลิปนี้สวัสดีครับ